สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสาธิตนะครับการแก้ไขเครื่องปลดล็อกรายเดือนแล้วใช้แอปธนาคารไม่ได้นะครับสำหรับ Samsung นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำการแก้ไขตัวเครื่องนะครับ ที่ไม่สามารถใช้แอปธนาคารได้นะครับแอปธนาคารหลักๆก็จะเป็นแอป ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าโทรศัพท์ Samsung ที่มีการไปปลดล็อกรายเดือนนะครับ ก็ตัวเครื่องอาจจะถูกตรวจสอบนะครับระบบความปลอดภัยของเครื่องนะครับเพื่อที่จะไม่ให้แอปธนาคารนะครับปล่อยให้ใช้งานได้นะครับเพราะว่ามีอัตราเสี่ยงนะครับต่อ เงินในกระเป๋าหรือเงินในบัญชีของคุณลูกค้าเองนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาทำการ โหลดตัวแอป ธนาคารแล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันว่า เราจะแก้ไขตัวเครื่องนี้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตโหลดแอปให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับพี่ก็ทิ้ง ไลน์แอดไว้ที่มุมด้านล่างนี้นะครับรวมไปถึงเบอร์โทรสามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปโหลดแอปกันก่อนครับ
สองเราก็ซื้อป่าไว้ก็มีตัวละพัน
โอเคครับตอนนี้พี่ทำการโหลดแอปธนาคาร
จอจอเป็นเส้น
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเปิดตัวแอปธนาคารดูนะครับ ตัวแอปธนาคารนะครับก็จะชอบแจ้งนะครับว่าตัวเครื่องนะครับถูกการดัดแปลงต่างๆนานานะครับไม่สามารถใช้แอปธนาคารได้นะครับ ตอนนี้โหลดเสร็จเปิดเข้าไปยังเปิดได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับมันจะไม่สามารถ เปิดขึ้นมาได้นะครับหรือว่าไม่สามารถลงทะเบียน แอปธนาคารของเราได้นั่นเองนะครับเราไม่สามารถใส่เบอร์โทรศัพท์หรือเลขที่บัญชีหรือเลขบัตรประชาชนต่างๆของเราได้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปเปิดกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แอปธนาคารที่หลังจาก ปลดล็อกแล้วใช้งานได้นะครับ ก็ จะใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องส่งเวอร์ชันของเครื่องนะครับ ให้ทางร้านเช็คก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ แก้ไขให้ได้ไหมนะครับ โอเค สังเกตเห็นไหมครับนะ ตอนนี้จะเขียนขึ้นมาแล้วนะครับ ตรวจพบแอปพลิเคชันถูกปลอมแปลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการแก้ไขตัวเครื่องกันนะครับ ให้กลับมาใช้งานแอปธนาคารได้เหมือนเดิมนะครับ ไปชมการแก้ไขของทางร้านกันเลย ทางร้านเราก็จะทำการ ปลดล็อกเครื่องเข้าไปใหม่นะครับ โดยใช้โปรแกรมของทางร้านนะครับ ให้สัมพันธ์กับตัวโปรแกรมของแอปธนาคารนะครับ ทำให้แอปธนาคารไม่ทำการตรวจสอบนะครับ ก็ หรือตรวจสอบแล้วตัวเครื่องมีไม่มีการดัดแปลงใดๆนะครับ หรือตรวจสอบแล้วไม่เจอข้อ ข้อ ข้อผิดปกตินะครับ สำหรับแอปของเขานะครับ ตัวเครื่องก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แอปธนาคารก็จะใช้งานได้ตลอดนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอ เปิดเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปชมกันว่าแอปธนาคารจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลย โอเค หลังจากทำการ ซ่อมแซม ตัวปัญหาของแอปธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้โหลดแอปธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำการเปิดดูนะครับ ตอนนี้ก็ตัวแอปธนาคารนะครับ ก็จะไม่ขึ้นนะครับ พบการตรวจสอบนะครับ ว่ามีการดัดแปลงอะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะต้องล็อกอินเลขที่บัญชีนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ เข้าไปนั่นเอง โอเค ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับท่านใดที่ติดปัญหานะครับ ใช้แอปธนาคารไม่ได้นะครับ Samsung นะครับ มีการไปปลดล็อกรายเดือนนะครับ หรือว่า ไปทำโปรแกรมต่างๆมานะครับ ก็ เราก็มาทำการแก้ไขให้ได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเครื่องคุณลูกค้าท่านใดที่ใช้แอปธนาคารไม่ได้ก็สามารถมาปรึกษาหรือมาทำการแก้ไขให้เครื่องกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมกับทางเราได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปด้วยโทรศัพท์ samsung นะครับ ใช้แอปธนาคารไม่ได้ โจทย์ของร้านวันนี้แก้ไขเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ขอลาไปด้วยโทรศัพท์ samsung นะครับ สวัสดีครับ